ลูกน้อยมันก็เอาใส่กล่องไว้ประจำคือเขาบอกคือไอ้ พี่เพิ่มเห็นไหมพี่เพิ่มเดี๋ยวดูเขา ลองกดดูของพี่เพิ่มที่เขาปลูกพายเดินดูเขาปลูกสั้นหรือยาวดูตอนนี้
โอ้เขาปุ๋ยตอกสองตอกแล้วพ่อแมนจิกแมง บกของแมง
เพราะว่าใบเตยมันจะเดินใต้ขาเอาลูกมันออกดู
โอ้บอกตีมือแตกเอ้ย บอกแม่น่านะ
แม่มันไม่ต้องเอาออกหรอก
อย่ากวนเขาบอก
เอาคอมันไว้เลยทีนี้
เขาตกก็ซอยหรอกมึง เขาบอกน้อยเขาบอก โอ้ เหยื่อเว้ย เขาบอก
สวัสดียามเช้านะคะ เดี๋ยวไปช่วยพ่อจ๋า ไปช่วยพ่อทำอะไรหน่อย อาบัว ใบบัว สวัสดียามเช้าค่ะเอาอะไรใส่หลังนั่น นะ เอาอะไรใส่หลังงั้นน่ะนะ
อย่ากวน
มามามา
ตีคนเท่ๆนะมึง
จะกินหัวพ่อแล้ว กินหัวพ่อจ๋าแล้ว
น้อย
วันนี้จะพาไปเที่ยวเหมือนเดิมนะคะวันนี้ค่ะ แดดออกแต่เช้าเลย
นี่มีสู้เลยนะ มองงูไปได้
ป้าลูกป้า
มาดิ นั่นนั่นนั่นเอามานี่เอามานี่
ขโมยได้แล้ว
นี่คุณว่าไปเก็บไอ้ตัวไอ้ล็อกไว้ไหมที่ว่าของตัวอยู่น่ะ
อ่ะเก็บไม่พอแล้วเก็บไม่พอแล้วเก็บมาเก็บมา เก็บมานี่
ขอ
เก็บมาเก็บมาเก็บเดี๋ยวพ่อเนี่ยมีเย็นบ่มือ
มือยังหน่อยอยู่
มีเย็นบ่เก็บมาบนเก็บมาพี่
เอาไม่พอแล้ว
มาเก็บนี่แล้ว
มือหน่อยหน่อยอยู่เก็บบ่ทันได้
เก็บมานี่เก็บมานี่เอาถือมา
เอากดเอาบาทไม่กดเอาตัวควาย
เอาไงจะเอาได้โอ้ เอาให้พ่อจ้าบัดนี้
เอา
ขอ
มา
เอาแนวของไปของพ่อเขาก็ โอ้ยงานไปของลูกมันก่อน ฮะ
อยากออกแล้วพ่อ
ตัวไฟพ่อ
ออกแล้ว เฮ้ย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 ชายชายชาย ชายออกชายนะชายตาออก
เอาแนวคนใส่ของ เอาโอ้เดี๋ยวไป
วันนี้แดดแต่เช้าจะเอาพาไปอยู่ร่มไม้นะคะวันนี้ค่ะ
แมงแมงต้องเอาแมงหิว
วันนี้
หิวแล้วนั่นก็หิวขาไปเลยเหรอ
ใส่คอให้ด้วยค่ะเพราะว่า ช่วงเวลาที่สมมติว่ามีแขกมาเนาะก็ ใบบัวก็ จะได้ชินค่ะ นานมากเลยนะคะเพิ่งจะได้มาใส่อีกแล้ว ลูกรอแม่จ๋าด้วยลูก อันนี้ก็จะพาเดินเล็ม
มันเป็นยังไงก็บ่ผูก
กินหญ้าด้วยเนาะนะคะ มาไงลูกสาว รอแม่จ๋าด้วยนะรอแม่จ๋าด้วยลูก เดี๋ยวรอแม่จ๋าก่อนให้แม่จ๋าไปก่อนสิ
ออกงาออกเชื่อว่าออกงาสร้างเฮ้
ก็บอกให้รอ
ยางเร็ว
โอ้ย
เฮ้ รู้นะ เรื่องล้างสร้างออกเชื่อแล้ว
ดูจะพานำแม่อย่างเดียวเลยนะคะ โอ้ย
ยางถอยเรื่อยเร็ว
ดูค่ะ เอาใบบัวรอแม่ด้วยดูค่ะจะเดินนำแม่อย่างเดียว แม่จ๋ารอแม่จ๋าด้วยตลก หัดให้ชินนะคะ นานมากแล้วนะคะเพิ่งได้มาใส่ เพราะว่าถ้าเกิดทำทัวร์จริงๆต้องใส่ค่ะ เพราะว่า เดินร่วมกับช้างใหญ่เนาะนะคะอันตราย ต้องเซฟ เอา จะนอน หนูจ๋าลูกรอแม่จ๋าก่อนให้แม่ใบเตยเล็มหญ้าก่อนลูก จะไปอย่างเดียวเลยเด็กขยันค่ะ
ไป
เด็กขยัน
เก้าคนเดียว สองศอกสองศอก
เล็มหญ้าลูกเล็มหญ้า ยังไม่ชิน ถ้าน้องไม่ใส่นะลูกเวลา เจอช้างใหญ่ก็อันตรายไงลูก วิ่งมาอย่างเดียวเลย
ว้าวว้าวทางเร็ว
หลุดเฉยค่ะแม่แม่ เห็นแวบๆ
ยังไงล่ะรถต้องโอเคฮะ
ใบบัวจ๋า หลุดเฉยเลยบ่ลูก
ยังโอ้ยไงก็
โอ้โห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 
พวกเราเนาะเฮ็ดรอบเบิ่งเนาะเรา
จ๊ะเอ๋เป็นไงบ้างลูกเหนื่อยไหม
บอกคนทางออก
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมอุ้ยเหนื่อยไหมคะไม่เหนื่อยเนาะ
แม่นอยู่ยกล้อได้เหรอ
ออกกำลังกายไป ออกกำลังกาย
อยู่ยกล้อที่400เหรอ
ไปก่อนเลย เดี๋ยวแม่ตามไป อ้อมรอบกว้างเลยค่ะวันนี้ ค่ะลูกสาว เดินรอบกว้างเลยวันนี้ค่ะ เราดาว รวมๆแล้ว2 กิโลได้นะคะ ตอนนี้ก็จะกลับไปที่พักนะคะ ได้คำใหญ่มากเลย แม่ใบเตย สายคอหลุดนะคะ แต่ดูแล้วก็น่าจะผ่านค่ะ เดินได้ เดินออกกำลังกายกันนะคะก็ตอนนี้ก็จะกลับ แล้วก็เดี๋ยวจะหาที่ร่มๆให้ ปลูกนะคะ ถึงแล้วให้บัวพักตรงนี้ก่อน เหนื่อยไหมคะใบบัวเหนื่อยไหมคะ ใบบัวเหนื่อยไหมคะ นั่นหรอกล่ะ
บอกพ่อแล้ว
<laughs> ใบเตย เฮ้ เฮ้ ไปเลย
ว่าแต่หน่อยแล้วน้องจะย่างไก่แล้วน้อง
หาแม่จ๋าไป ค่ะก็พา กลับมาแล้วนะคะ เป็นคลิป ทดสอบ ความแข็งแรงของร่างกายน้องใบบัวและคุณแม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องใบบัวด้วยนะคะน้องใบเตยแฟมิลี่ขอบพระคุณค่ะทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะให้กำลังใจด้วยนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ